ลง challenge นะคะ
เมื่อวานนี้ก็
ห้าร้อย
ตอนบ่ายก็มีอัดรายการจริงๆแล้ววันนี้เขาทางปปช
ทำไมอ่ะ เออ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่ไม่ชอบ
ครับ
ก็เชิญไปพูดแต่ว่าเพื่อนเช้าเนี่ยมี ประชุมสบคท่านนายกก็เลย ไปร่วมงานเขาไม่ได้แล้วก็เลยอัด อัดเทปไปให้เขานะ
ครับ
เขาก็เป็นหลักสูตร
ที่ลง
เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวแล้วเหรอ
ความโปร่งใสก็เขาก็ตั้งหัวข้อชื่อมาดีนะบอกว่า
ไม่ไหวแล้วค่ะ เลิกเลิกแล้วค่ะ
การบริหารจัดการที่ดีทำให้เมืองโปร่งใส
ลอยเลย
ครับ
เนี่ยเขาก็ตั้งชื่ออย่างนี้
ลองกี่โล
ผมก็เลยแก้นิดนึง เป็นจริงแล้ว เขาบอกว่าการบริหารจัดการที่ดี ทำให้เมืองโปร่งใส แต่เราก็แก้มาจริงแล้วมันเป็นเรื่อง การบริหารจัดการที่โปร่งใส
คือว่า
อืม
จะทำให้เมืองดี
ครับ
ที่มัน
นะแล้วเรา
ห้ากิโล
คือหมายคือเมืองจะดีได้ต้องมีความโปร่งใส ซึ่งว่าจริงแล้ว จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ แต่เราก็ทำงานหลายด้านนะทั้งอาจารย์ทั้ง ภาคธุรกิจทั้ง
ก็ยี่สิบ
ภาคการเมืองอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด
วันเสาร์ก็ไปสอนเขาไปหมด
อืม
ในการที่เราจะพาองค์กร
ก็เลยสอบ
ไปเนี่ย
ครับ
ถามว่าความเก่งความฉลาดหรือเปล่า
ให้มัน
ส่วนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
นี้ถึงตอนไหน
สิ่งที่มีค่าที่สุดเลยไม่ว่าเราจะอยู่ในหน่วยงานไหนนะ
ครับ
ก็คือความไว้วางใจหรือคำว่า trust
อา
คือถ้าเกิด หน่วยงานไหนไม่มี trust หรือไม่มีความไว้วางใจเนี่ยทำงานยากมาก
อืม ครับ
เพราะมันจะทำให้ช้าทำให้ ไม่สามารถรวมคนเข้าไปด้วยกันได้สวัสดีที่นวัฒน์
ครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับที่ผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม หน้าที่ของผู้นำเนี่ย คือต้องสร้าง trust
ครับ
ส่วนหนึ่งนะสร้าง trust ให้เกิดขึ้นได้ นะครับคำว่า trust หรือว่าความไว้วางใจเนี่ยมาจากไหนมันมาจากสองส่วน อันนี้ก็เป็นหนังสือหนึ่งชื่อ Speed of Trust นะ
ลงผมยาว
หนังสือนี้คนนี้เขาเก่งเขาเป็นคน เขาชื่อสตีเฟนโควีนะ เขาเป็นคนลูก
ไม่
ของคนเขียนเรื่อง
เยอะมาก
Seven เลนไนเลนไน
ถ้าเรียนสวนลงผมยาว
เขาเป็นลูกของคนที่เขียนเรื่อง Seven Habits นี่ก็ใช้คำว่าเขียนเรื่อง Speed of Trust บอกว่า หน่วยงานหรือ องค์กรไหนหรือแม้กระทั่งประเทศไหนอ่ะ
ครับ
ที่สามารถสร้างความไว้วางใจได้เนี่ย งานมันจะเร็วขึ้น แล้วต้นทุนมันถูกลง
อืม
แต่มันก็ตามที่เราไม่มีความไว้วางใจกันเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันจะช้าหมดเลย ทุกอย่างโอ้ต้องตรวจสอบมีกระบวนการ แล้วสุดท้ายมันจะแพงขึ้นต้นทุนมันจะสูงขึ้น
อืมครับ
ถามว่าเราจะสร้าง trust ยังไงในองค์กร มีสองตัวขอใช้ภาษาอังกฤษนะก็คือ
ครับ
ขั้นแรกคือต้องมี competency
อืม
คือคุณก็ต้องเก่งในงานอ่ะ
โอเค
ถ้าคุณไม่เก่งในงาน คุณทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์เงี้ย มันก็สร้างความไว้วางใจยากขั้นแรกคือคุณต้องเก่งในเนื้องานก่อน
อาใช่ครับ ครับ
แล้วต้องหาทีมงานที่เก่งเพื่อสร้าง ความไว้วางใจอันที่สองคือ character
อืม
character นี่คือความเป็นตัวตนคุณนะคือคุณต้องเป็นคนที่ โปร่งใส ไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ส่วนรวม นะดูแลประโยชน์มีความยุติธรรม
ครับ
ทั้งสองส่วนต้องไปด้วยกันถึงจะสร้างความไว้วางใจได้ก็คือทั้ง competency ความเก่ง character
ครับ
คือความประพฤติ
อืม
หรือจริงแล้วคนไทยก็ชอบพูดว่าเก่งก็ดีอ่ะ
อ่า
แต่ว่านั่นคุณต้องมีสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดคุณเก่ง แต่พฤติกรรมคุณเห็นแก่ตัวตัดท้ายเลย ไม่เห็นแก่ส่วนรวม ไม่ยุติธรรมมาแต่พวกพ้องอย่างเงี้ย องค์กรก็ไม่มีใครไว้ใจคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเก่งคุณเป็นคนดีมากโอ้คุณแบบมีน้ำใจมาดูแลเพื่อนฝูง แต่คุณไม่เก่งเนื้องานอ่ะ คุณให้งานแล้วไปก็ทำไม่สำเร็จทำผิดทำพลาดเนี่ย มันก็ไม่ได้ความไว้วางใจ ว่าสองตัวที่เป็นตัวประกอบกันนะคือว่า ต้องมีทั้ง competency แล้วก็มีทั้ง character
ครับ
ทั้งการบริหารเมืองให้ได้เนี่ยผมว่า ความไว้วางใจเนี่ยสำคัญ
อืม ครับ
ฉะนั้น คุณให้คนไว้วางใจคุณแล้วก็รวมกันเป็นหนึ่งได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าเป็นเมืองหรือว่าเป็นประเทศ คุณต้องมีสองอย่างนี้คือคุณต้องมีความเก่ง ในความเนื้อหา คุณไม่เก่งคุณต้องหาทีมที่เก่ง
ครับ อืม
คุณต้องมีความโปร่งใสสุจริต สองตัวเนี่ย ไปด้วยกันได้ แต่ถ้ามีแค่ความโปร่งใส แต่ไม่เก่งเนี่ยก็คนก็อาจจะไม่ไว้ใจว่าสุดแล้วจะไปรอดไหม
อ่า ใช่ครับ
หรือถ้ามีความเก่งแต่ไม่โปร่งใสเนี่ย คนสุดท้ายบอก คนก็ไม่ไว้ใจอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็คือเรื่องสำคัญที่ การบริหารงานที่โปร่งใส
เฮ้ยระวังค่ะ
จะทำให้เมืองดีขึ้นได้ หนังว่ามันต้องร่วมกันแต่ว่า โปร่งใสเดียวก็ไม่พอไงคือต้องมี
ครับ
องค์ความรู้ต้องหาคนเก่งๆมาร่วมงานด้วย ก็บรรยายวันนี้ครับเช้าน่าจะมีถ่ายทอดไลฟ์นะ
อืม อืม ครับ
อัดเทปไปละยี่สิบนาที
ครับ
ก็ต้องกราบขอโทษคนที่ไปร่วมงานเพราะว่า
ครับ
มีประชุมที่สำคัญติดมา
ติดถ่ายทอดไลฟ์เราติดตามได้ที่ไหนล่ะครับอาจารย์
ต้องดูเว็บไซต์ปปชมั้ง
อืม ปปชครับคุณผู้ชม
โอเคเดี๋ยวจะจุดตรงจุดชมวิวน่าจะหยุดไลฟ์ละ
ครับ
จะได้ วิ่งกลับที่ถึงจุดสูงสุดของ
ตรงไหนจุดชมวิวคะอาจารย์
ตรงนู้นนะ
อ๋อ
หาไม่เคยมาเลยเนี่ย
ไม่เคยมาอาจารย์ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
เป็นไงครับ สวยไหมครับ
สวยมาก
อากาศดีไหม เดี๋ยวจะเริ่มย้อนกลับแล้วเดี๋ยวจะ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า โอเค take a break and say goodbye to our friend สวัสดีครับพวกเราอ้าว อ่าดูวิวรอบๆหน่อย
ครับผม
โอ้ช้าแล้วครับ
สวยมาก
นี่คือวิว
สวนเบญจกิตินะครับพวกเรามีโอกาสมาเยี่ยมกันนะ